ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณที่สถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตเจ้ารถจักรไอน้ำนะครับ ที่ถูกนำมาจัดแสดงนะ ก็ไม่ได้ถ่ายอัปเดตมานานฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ มีการติดตั้งตัวกระจกด้านข้างนะ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวคันชักนะครับ ก็มีการติดตั้งแล้วนะทำใหม่ ก็มีการดัดแปลงขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ดูคล้ายมากที่สุดนะ แล้วก็ตัวหม้อสูบนะครับ ก็เริ่มมีการติดตั้งแล้วนะ ส่วนด้านหน้านะครับก็มีตัวหมุนฝาถังนะฮะที่คอยนำพวกเศษน่าจะเป็นเศษขี้เถ้านะฮะก็มีการติดตั้งนะครับ ให้ดูสมจริงนะ ส่วนรายละเอียดด้านบนนะครับ ก็มีการติดตั้งตัวท่อเหล็กนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวท่อเหล็กที่มาจากควันไอน้ำนะครับ ให้เข้าไปในตัวรถนะ <coughs> แล้วที่ผมสังเกตนะครับ มีการติดตั้งประตูด้วยฮะนี่ครับปิดตั้ง แล้วก็มีกรนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เปิดปกตินะฮะ ส่วนอื่นๆก็ยังมีอะไรคืบหน้าบ้างเยอะนะ ก็เท่าที่เห็นมีการติดตั้งตัวกระจกนะครับ แล้วก็การคันชักนะครับ แล้วก็ตัวประตูนะสามอย่าง ก็ตามข่าวนะครับ ผมได้ยินมาว่า น่าจะเสร็จในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ส่วนตัวรถลำเลียงฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีการทำอะไรนะ ก็ยังเป็นสภาพเช่นเดิมนะ ก็ถ้ามีอะไรมาอัปเดตคืบหน้านะครับ ก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ